ตัวนี้เฮ้ยเอ้า เอามาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะกัดกันแล้วอ้ากัดกันแล้ว
อ้าว
ขุนทองชวนเล่น
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องน้องขุนทองชวนเล่น นี่มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย จากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไดโนเสาร์ตัวใหม่กันมา
แกะเลย
เดี๋ยวป้าแกะให้
เอาเปิดให้
เดี๋ยว
เปิดให้
ขุนทองเอามาให้ป๊าป๊าก่อนเดี๋ยวป๊าแกะ
แกะเร็ว แกะเร็ว
นี่มาแล้ว
แล้วเปิดให้
โอ้ยเอาออกมาแบบนี้เลย โอ้ย
โอ้ย ตัวใหญ่มาก
ไข่ทำไมมาอยู่ในเนี้ยไข่
น้องขุนทองใส่เข้าไปหรือเปล่า
เอามาเดี๋ยวมาแกะให้มันเป็นเชือกเหรอเฮ้ยตรงนี้มันต้องใช้มีดตัดนะ
นี่น้องขุนทองเอาอีกตัวมาแล้วเอาลองกดดู
โอเค นี่เรามาดูตัวนี้กันขุนทองป๊าป๊าจะเปิดให้นะหนึ่งสองสามอุ้ย
วู
ตัวนี้มีไฟ
้
เดินเร็วด้วย โอ้ย มาแข่งมาแข่งกับตัวนี้เฮ้ย เอ้า เอามาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะกัดกันแล้วอู้อ้ากัดกันแล้วอืมตัวนี้ตัวเล็กกว่านะเอาน้องขุนทองใส่ไก่ใส่ไข่เดี๋ยวตัวนี้กินนะอืมเดี๋ยวตัวนี้กินไข่นะอ๋อจะมากินไข่แล้ว
อ้าว
เอ้าน้องขุนทองเอามาทางนี้เอามาทางนี้ เอามาแล้ว มาเร็วอาป้าจับหางไว้อยู่นะ มันจะกัดกันแล้วนะ เอากัดกันเลยกัดกันเลย กัดกันเลย เอาไว้เอาไว้เอาแบบนี้ ใครใครวิ่งถึงเส้นนี้ชนะนะ โอเคนะ
ไป
ไป เอาเอาเอาไปแล้วเย้เอาชนชน
เบี้ยวอ่ะ ตัวนี้มาล้ำเส้นคนอื่น
เอาใหม่เอาใหม่คุณทองเอามาทางนี้เร็ว
นี่ก็พยายามจะใส่ไข่อย่างเดียวเลย
เฮ้ยไปกินไข่ดีกว่า เอ้า เอาไปกินไข่ดีกว่า เอาต้องกินไข่เลยนะอ้ำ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 เอาตัวนู้นมาเร็ว ตัวนู้นต้องมา ต้องมาดูไข่ เอ้า กินเองด้วยเหรอ นั่นลูกมันนะเออ นี่ตัวตัวนี้มีหลายแบบนะครับ นี่อย่างนี้ดูมีหลายแบบ
ของน้องขุนทองแบบไหนอ่ะ
ของน้องขุนทองแบบแบบไหนไม่มีในนี้อะนี่ไงไม่ใช่นี่ไงใช่
มีแต่ว่าคนละสีกัน
คนละสีกัน
ไหน
ใช่ครับเออ
เอาเอาเอาไปกัดขุนทองแล้ว
อุ้ยอุ้ย ชนกันแล้ว
กัดน้องขุนทองแล้ว กัด
ตายเลย ตายเลยสลบเลยสลบเลย
กัดอูอุดน้องขุนทองแล้ว กัด
สลบแล้วเอาไปกัดน้องขุนทอง
ตามไปเลยไปตามเลย ตามน้องขุนทองแล้ว
กัดน้องขุนทองแล้วนี่ไง เอาไอ้กัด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 
กัดแขนน้องขุนทอง เอากัดดาบน้องขุนทองเลย
โอ้ย มันแรงมากนะ
เฮ้ยมันขยับดาบได้ด้วย
มีไฟบนหัวด้วย เอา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 ให้เพื่อนเพื่อนๆดูเร็ว
เอาให้มามีดูหน่อยเร็ว ให้มามีดูหน่อย
ให้แบบนี้ดูหน่อยครับ
ไฟ
เร็วมันจะมากัดมือป๊าป๊าแล้ว
ตะวะ
กัดมือป๊าป๊าแล้วเอา
เอา
ไม่โดนแต่มันกัดมือป๊าป๊าแล้ว
โอ้สลบแล้ว ตายแล้ว
เอาตัวนี้ก็ตายเหมือนกัน
โอ้ ตายแล้วน้องขุนทองโอ
ตาย้เลย
ตายหมดเลย เย้
พักก่อนเหนื่อยไดโนเสาร์เหนื่อยแล้ว
โอเค โอเค
โอเค ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องน้องขุนทองชวนเล่นด้วยนะครับ
bye bye ดึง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  bye bye ก่อน น้องขุนทอง
บ๊ายบายก่อนเร็ว
น้องขุนทอง bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เต้นด้วยเต้น.